จริงๆแล้วผมก็เป็นแฟนคลับของ Larry Carlton มาตั้งแต่เริ่มเล่นกีตาร์แจ๊สเลยดีกว่า ภูมิใจมากๆครับ เราได้ถือแบรนด์นี้ครับผม สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ NuengDub นะครับ เล่นกีตาร์อยู่กับโยบอยทีเจพิกซี่เจ้านายโฟอีฟครับผม ดีใจครับผม แล้วก็ขอบคุณทาง sire มาก ๆ ครับ ที่ให้เราได้เป็น Endorser ครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วผมก็เป็นแฟนคลับของ Larry Carlton มาตั้งแต่เริ่มเล่นกีตาร์แจ๊สเลยดีกว่า ภูมิใจมาก ๆ ครับที่เราได้ถือแบรนด์นี้ครับผมตอนแรกมาลองก็ประทับใจมากครับ แต่ว่ายิ่งพอได้เอาขึ้นไปเล่นบนเวทีเนี่ยยิ่ง happy มาก ๆ เลยครับ เพราะว่าเสียงเอาอยู่มากเป็นคำไหนไม่ได้เลยครับ นอกจากโคตรจะปังครับผม ติดตามกันได้นะครับว่าผมจะเอา sire ไปเล่นที่ไหนบ้าง ก็ตามงานคอนเสิร์ตเลยครับ แล้วก็เอาไปอัดเพลงให้ศิลปินต่างๆ เรื่อยๆ แน่นอนครับผม ยังไงก็ตามดูใน IG ผมได้ครับผม